ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะนานาอยู่ที่โรงแรมค่ะเดี๋ยวนานาจะไปกินข้าวบ๊ายบาย
บายบายเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวเพิ่งยังเพิ่งยังไม่ลงนี่ชั้นสี่เอง
มีสัตว์คอยมาสองคัน เราเราเห็นที่กินมา
ใช่เดี๋ยวมีระวังหลังให้นะนะ ตอนนี้นานะอยู่ที่ร้าน Yayoiken นะคะ วันนี้เรากินข้าวเช้ากันของนานะเป็นข้าวอะไรจำได้ไหมเขาสั่งอะไรไป
เป็นข้าว
กับปลาอะไร
สวย
ข้าวสวยกับอะไรปลาอะไร
ปลาแล้วก็มีตามตัวแล้วก็ อาจจะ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 
หิวยังหิวยัง
หิว
หิวแล้วโอเคเดี๋ยวเราเราอาหารกันก่อนนะคะเราสั่งอาหารไปเยอะมากเลยดูสิ ดู ตั้งหลายอัน ของอะไรมีไข่ตุ๋นด้วยไอ้ไข่เจียวด้วย เดี๋ยวกินข้าวกัน
แต่ว่าเปลี่ยน
เด็กเสิร์ฟน้ำ
อันนี้เหมือนไม้ฉาก แก้วน้องน้องน้องจับแก้วนะไม่จับข้างบนจับข้างล่างโอเคไหมคะมันจะได้ไม่หล่น
โอเค
แก้น้ำของมันไม่หายไปไหน
เดี๋ยวป๊าปี้เข้าไปตักให้ใหม่ลูก อาหารเช้าของน้องค่ะน้องสั่งเป็นเซตแซลมอนเนาะแล้วก็เรามีนี่
นี่แก้วนี่
ทามาโกยากิของป๊าปี้น่ากินมากเป็น มากุโรด้งนะคะแล้วก็มีเทมปุระ นี่เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวมามิรอก่อน ไอ ของมามิค่ะเป็นข้าวแล้วก็เป็นปลาด้วยแล้วก็มีนี่ด้วย อะไรสักอย่าง
นี่ ยังให้มัน
ขอบคุณนะคะ
เกี่ยว ลูกลูกหาปะเจมันอีก
แก้วกลาขัน
โอต่อลูกปุกโอโอคาเรียแก้ว
โป่ง แก้ว
แก้วแก้วหันโอโอไปลูกปุกโอคาเรียแก้ว
แก้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปที่โอไดบะนะคะ ข้ามอ่าวแล้วนะ นี่ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเราลงสถานีต่อไปนะคะนะนะเบรกให้หน่อยนะโอเค
นั่นนะคะตอนนี้เราอยู่ไหนกันนะ อยู่โออะไร
โอตะกร้า
โอไดบะ เอาใหม่โออะไรโออะไร
โอได้บ่าโอได้บ่า
โอเค
โอได้บ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่มิไรคังนะคะ ป๊าปีเขาไปหาข้อมูลว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ย เรามา ที่เกาะโอไดบะแล้วก็ลงสถานีที่แปดแล้วก็เดินลงมาทางออก เอ หนึ่ง แล้วก็เดิน ไปตามทาง เรื่อยๆเปิดแบบ Google เอานะ เดินมาประมาณสี่ร้อยเมตร เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ผู้ใหญ่หกร้อยสามสิบค่ะ
โอเค
ของเด็กเล็กไม่รู้เท่าไหร่เมื่อกี้
นี่ก็กำลังที่นู่นเลย
ใช่ ว้าว น้ำหนักลงเนาะ ถึงแล้วค่ะ โอ้โห ที่นี่เขาเล่นคำนะ มีอะไรแคน มีอะไรทัน มีอะไรแปลว่าวัน อนาคตวันข้างหน้าอย่างเงี้ย แคนสามารถนะ เขาจะบอกว่าวันพรุ่งนี้เราสามารถทำอะไรได้มั่งอ่า หนึ่งสองสาม jumping เย้ เราจะมือเลยเย้ เย้เก่งมาก อ่ะพี่นะหนึ่งลูกนับหนึ่ง
โอเค thank you thank you
Thank you ซื้อตั๋วข้างหน้าแล้วก็เข้ามาข้างใน
เดินไปเลยค่ะ
สวนสัตว์ ดูไหม หุ่นยนต์ค่ะ robot
น้อง say hello
Hello Hello โอ้
แต่ที่เขาได้ปะ
จับได้นี่ไง
นี่นะแบบอาจจะมีคำสั่งอะไรบอกถ้าเกิดเราสแกนตรงนี้
เอ้ยบดอ่อน
ลองสแกนดู
<laughs> นั่นแหละก็โบเบาๆนะเดี๋ยวโบเจ็บๆนะลูกนะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายว้าว บ๊ายบายไหม
เขาเป็นหัว
น้องทำอย่างนี้ดิส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
ให้เขาไม่ชินอ่ะ
kiss kiss กัน kiss kiss กันให้ kiss kiss กัน
คิดว่าคิดว่า
N A อะ N อีกรอบหนึ่ง แล้วอีกที แล้วก็ โอเคแล้วก็ confirm โอเค yes น้องลากอันนี้ค่ะไปถึงข้างบนเลย ข้างบนเลยข้างบนเลยโอเคแล้วก็ confirm ค่ะ ใช่ค่ะ นานะว้าวนานะนี่นา นานะเลื่อนเลยค่ะนานะปล่อยออกไปเลยถูแล้วก็ออกไปเลย
ไปแล้วนี่ของปี
ไปไกลๆเลยไปไกลๆออกไปอีก
ของปีไปแล้ว
โอเคนี่นี่ของนานะไปแล้ว
นานะ ของนานะไปแล้ว
ของมาปิกก็ไปแล
ไปเดินตามไปเดิน้ตามไป
ว อันนี้เรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะมันมีเล่นไม่เป็นไม่รู้เรื่อง ให้พ่อลูกเขาไปเล่นกันเลย
Go กดได้เลย กดสตาร์ทได้เลย โอ้ ห้าจุดหนึ่งสามเก่งมาก
ต่อไปแบบนี้
ปะปีบ้างปะปีจะได้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยว
ได้เลยนะ มาดูปะปีกดกันปะปีจะได้เท่าไหร่นะ
<laughs> ไกลเลยห่างไกลเลย
ว้า ย
ค่ะ
<laughs>
ต่อไปนานาว่าง
โอเค โอเค
โอเคนะบ้าง สามกด
สี่เอง <laughs>
เย้
ให้ไฟกันไหนให้ไฟให้ไฟ เออสุดยอด
ต่อไปป๊อปปี้
ตัว
เฮียไกล
นั่งตีจริงปะเนี่ย
ต่อไป นานาว่าง เย้
เก่ง
นานา
นะนะกดได้เก่งอยู่ดีลูกนะ กดเท่าไหร่หนูก็ทำได้ไปไปไปค่ะ พอแล้วไปกัน
สุดท้ายนะสุดท้ายนะบ๊ายบายนะ
สองสาม ลูกโลก ว่ามันมีเสร็จจาก museum เรามาที่เด็ก ไทโพลิสนะคะ จะไปที่เลโกแลนด์กันมา
สวัสดีครับวันนี้ไปเลโก้แลนด์
โอเค let's go
ดูเลโกแลนด์
สวัสดีค่ะวันนี้
ไม่รู้เรื่องละ
โกแลนด์ยังไง อันนี้อะไรอ่ะ
นะทำเป็นเลโกแลนด์ค่ะ
ต้องขอดูหน่อยต้องขอดูหน่อย
นี่ไงนะเจอแล้ว shop นี่ค่ะป๊าปี ถึง shop เลโกแลนด์แล้วนะ คือหลักหลักๆอ่ะไม่ใช่อะไรนะ จะเอามามาเอา เอาที่มันเป็นแบบโบชัวป่ะ
แคตตาล็อก
แคตตาล็อกเออมาเอาแคตตาล็อกที่นี่ค่ะ มาชอบมาก แต่ปัญหาคือแคตตาล็อกอยู่ไหนล่ะ
เอจะไม่อยู่ประจัน
ก็เอลซ่าก็จะไม่ให้เจ้าหญิงสิคะ
นี่เอจะอยู่ประจันอ่ะ
น้องเป็นใครน้องน้องเป็นนักรบหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อุ้ยจ้า เก่ง
โอเคอ่ะเกี่ยวที่เดิมก่อนลองมันเสียหายลูก
บ๊ายบาย see you
เธอ บาย
bye bye see you next time bye bye see you เนไทเย ฮัท
อืม
คิ แก้วกระยาหันโอเป่าลูกโป่งหงอันกระยาแก้ว
น่ารัก
แก้วกระยาหันโอเป่าลูกโป่งออกหันกระยาแก้ว
ไป ต่อกันที่ Aqua City โอไดบะ พ่อลูกไปนู่นแล้ว โตเกียว
เอาใหม่ผิดด้านเปล่า
อะไร หลับแน่ เอาไป เอ้ยพี่กัน อีกมือหนึ่งต้องลอง
มันมีไหม
ไปนะนะ
ผิดด้าน
เอาไม่ใช่เหรอเหรอ
เออ
เริ่ม
เออ
มันไม่รู้
นั่นน่ะไปยังเดินดักไปกันดักกัน ดักดักมาได้ดักดักดัก ไปไหน อยู่นี่ เข้าไปเลย นี่โตเห็นนะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วปี ขอท่าตกสวยๆก่อน
อยู่เลย ไป
ไป ไปกันเนาะไป โอเค ตึง เย่สวยมากค่ะ หาปี้กันไป เราแวะมาเติมพลังรองท้องนะคะที่ร้านราเมงนะ ตรงตึกอะไรนะแบบปีมันตรงนี้มันตึกอะไรนะ Diversity สักอย่างปะ
ไม่รู้เลย
<laughs>
อ่ะข้อข้อ
อ๋ออควาอควาโอเค
อ่ะข้อทุกอย่าง
อันนี้ร้านนี้มันเป็นราเมงฮอกไกโดอะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบจะหกโมงแล้วนะคะ
น้องจับปากกาแล้วจับช้อนจับปากกา
มาเติมพลังกันก่อน
จับช้อนรู้จับปากกาแล้ว
お待たせしました。辛い味噌の方。
ไม่ไม่ไม่มีช้อน
อันนี้คือราเมงของมามีค่ะ
ไม่มีนะครับ
อันนี้คือราเมงของป๊าปีค่ะ ไม่มองกล้อง
น้องแบบ แบบมามีน้องแบบทองแล้ว
ขอบคุณนะคะ
มาลองกันนะฮะโอ้มี มีถั่วงอกด้วยเหรอ
いらっしゃいませ。
เธอกินไม่น่าจะได้
จริงเหรอ
อร่อยแต่โคตรเลี่ยนเลย
อืม ทุกคนตั้งใจกินนะโดยเฉพาะนานานะคะน่าจะหิว <laughs> โอเคเราไปกินข้าวกันก่อนปาปี้บอกว่าของปาปี้เลี่ยนมากเลย แต่ของน้าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะของนานะ
ทำไมอ่ะ
อืมของมามี่เป็นมิโซะเป็นซุปมิโซะ spicy นะคะของปาปี้เป็น pepper spicy แล้วก็มิโซะด้วยเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน
เงี้ยตอนเดินตอนกลางวันมันจะดีไหม
ใช่
คืออะไรอ่ะ
อะโคซิตี้เดี๋ยวแบบไอ้ตึกเนี่ยเหรอ มีอะไร
ฟูจิเทเลวิชัน
เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
มาเขียนอยู่
ไหนอ่ะ กลับไปอากิฮาบาระกัน อากาศตอนนี้สบายๆนะคะแบบลมเย็น
ขอความเย็นแบบเนี้ยตอนเที่ยวดิสนีย์แลนด์
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้
ทั้งวันนะขอ
พรุ่งนี้อากาศเย็นกันนิดนึงค่ะ
<laughs> อ่ะดี
น่ารัก ตรงนี้สะพานตรงนี้สวยมากเลยเป๊ะสะพานแขวน
โฮเทลเทลิโก
จัดจัด สวยมาก โอ้ยจ้า น่ารัก เดินทางกลับโรงแรมกันแล้ว เราเดินจากอากิฮาบาระมาที่อุเอโนะเลย ก็ประมาณหนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรนะ แล้วถึงที่ที่พักตอนนี้เดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ ก็วันนี้ Day two บ๊ายบาย อันนั้นก็ยังไม่ตื่นหลับอยู่ คืนนี้น่าจะ หลับยาว เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปดิสนีย์แลนด์เย้เจอกัน